ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตกใจเลย
รออะไรกันอ่ะ
อะไรกักกักกักอะไรกัน
จะรออะไรก็ต้องสวัสดีก่อนเลยดิ
มันช็อตหมดเลยช็อตสี่คนเลย
เอาจริงนะบางทีเราถ่ายคลิปกันเยอะอ่ะมันก็พูดคำแรกเหมือนเดิมไงใช่ไหมมันบางทีมันก็อยากจะเปลี่ยนบ้างอะนะ
ใช่ งั้นเปลี่ยนเลยห้ามเปิดคลิปโดยการพูดคำว่าสวัสดี
อันไหนลองคนละครับ
วันนี้ครับเรามี entry ของ AIS5G มาให้ทดลองใช้กันครับถ้าอย่างเงี้ยคนปิดละ
มันไม่ได้หรอกมันต้องแบบพลังมันต้องแบบพุ่งหน่อย
งั้นทุกคนเกิน 100% พร้อมกันนะ5 4 3 2
วันนี้ โอ้เอาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อ่ะวันนี้ครับผมเราเนี่ยได้นี่มาครับ นี่คือ Samsung Galaxy A42 5G นี่คือ Entry ที่ทำให้ท่านได้สัมผัสประสบการณ์ 5G จาก AIS ในราคาที่ย่อมเยา
ถูกต้อง
เราได้มาหลายเครื่องเราได้มาทดลองหลายเครื่อง วันนี้เราก็เลยจัดปาร์ตี้ครับ
อยากลองหาอะไรทำสนุกสนุกเกี่ยวกับโทรศัพท์
ใช่
ซึ่งแน่นอนมือถือมันต้องคู่กับอะไรเกมนะเกมมือถือแล้วก็กิจกรรมโซเชียล
คืนพุธก็เปิดฟัง
คือมือถือมันมีผลต่อชีวิตประจำวันเรามากขึ้น แต่ว่าหลักๆ แล้วก็คืออย่างที่พี่แปะบอกก็คือ 1 คือเกม 2 ก็คือโซเชียลซึ่งวันนี้เราก็เลยชวนเป็นเครือญาติใกล้ๆบ้านเรา
พี่ชายพี่ชาย
เรา brother ของเราเนี่ยคนหนึ่งนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเอกอุด้านเกมแห่งประเทศไทย นี่คือเสาหลักเกมมือถือออนไลน์ของประเทศไทยนะครับ
เลย
เป็นเสาหลัก
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพอพี่เข้ามาพวกมึงตัดสินกันเอง
ขอเชิญพี่นัตตี้จากเสือร้องไห้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้อย่างยิ่งใหญ่มากเลย
ขอบคุณครับผมสวัสดีคนดูก่อน
อันนี้
ทีแรกคนดูก็เชื่อผมพอพี่แนทเข้ามาคนดูอ๋อ ถูกครึ่งหนึ่งต้องเติมคำว่าชราภาพไว้ข้างหลัง ถ้าเป็นเสาหลักชรา gaming คนนี้นี่คือผมให้พี่เป็นตัวแทนของผมด้วยผมอยู่กับพี่นะผมก็เป็นชราภาพ gaming เหมือนกัน
แต่วันนี้พี่เป็นพี่ของเรา
ใช่
ใช่ครับ
แก่สุดในร้านเลย
เฮ้ยผมว่าการเล่นเกมแบบสไตล์ชรา
มันมีเสน่ห์ของมัน
ใช่ผมว่ามันสนุกเว้ยผมก็ happy ที่ตัวเองเป็นแบบนี้นะผมก็เป็นชรา gaming เหมือนกัน
ใช่เราก็ศึกษาเกมใหม่ๆไปเรื่อยๆได้เล่นกับน้องๆได้
ใช่ใช่ใช่แล้วเวลาแบบเรา stream อย่างเงี้ยเฮ้ยปกติอะคนดูเข้ามาดูอะคือดูคนที่มีฝีมือเก่งนะแต่อันเนี้ยคือเข้ามาสอน
คนดูเข้ามาสอนถามจริงๆเฮ้ยตรงนี้ไปไงวะแล้วคนดูจะเกิดความแบบสมเพช
ใช่ สมเพชแล้ว
เรียกว่า interactive ดีกว่าพี่
อ๋อเหรอพี่กำลังจะบอกเลยว่ามัน interact กับคนดูได้ปกติเขาเข้ามาดูแล้วเราตั้งใจเล่นอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเขาอาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกับเราแต่อันนี้เขาเข้ามาแบกเราได้เลย
ใช่ มันเคยมีจริงๆน้องแบบผมว่าผมบอกพี่ไม่รู้เรื่องหรอกพี่ add ID ผมมาเดี๋ยวผมพาไปแล้วเขาเข้ามาพาผมไปเลยแบบพาพี่ไปเก็บของนี้ครับวิ่งตามผมมาครับ
คือพี่ไม่ต้องรู้เรื่องแต่ผ่านชัวร์
ใช่ผ่าน
เอาแค่นี้
คนดูทุกคนนะครับ
นี่คือพี่ชายคนแรกของเราที่มาวันนี้เป็นเอกอุด้านเกมมือถือมีคนหนึ่งด้านโซเชียลต้องเขา
อ่าฮะ
นะฮะขอเชิญเลยครับพี่มิกครับผม
double tap double tap
สวัสดีค
ไปไหน
ขโมย
นี่ก็อยู่นี่พี่
อ๋อของคุณอ่ะแล้วพี่นั่งไหนอ่ะ
มันเตี้ย
ใช่ครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วครับ ผมมานั่งเนียนๆให้เขาคิดว่าไม่มีแขกรับเชิญ
อุ้ยเอาจริงๆผมว่าเขาน่าจะรู้ตั้งแต่ปกแล้วฮะ
เออใช่
พี่มิตรครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่เป็นพี่ชายเรามาโอ้ยผมเราเจอกันมากี่ปีแล้ววะพี่
ไม่รู้แต่ได้ยินคำว่าชราชราแล้วหนาวหนาวไง นี่จะฉลาดสุด0 1 0 1 1อ่ะ
9 ปี เรารู้จักกันมา
ก็10 ปีแล้วดิวันที่2021
โอ้10 ปีโอ้ รู้จักกันมาระดับ century พี่มิตรเรารู้จักพี่มิตรเนี่ยแรกเริ่มเลยคือพี่มิตรก็คือกับหมวดแวน
ถูกต้อง
หมวดแวน
เป็นเขาเรียกว่า duo double tap beatbox กันแรปแล้วทีนี้พี่มิตรเขาก็โตในสายแรปเปอร์ล่าสุดนี่คือโหนี่คือคนที่โด่งดังมาก เป็นเสาหลัก TikTok ประเทศไทย
เสาหลักอีกแล้ว
เสาหลักอีกหนึ่งคน
โอ้โห
โอ้แฟนจีนแฟนฮ่องกงนี่ตามกันเป็นล้านนะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เหรอจริงเหรอ
อ้าว
พี่ พี่อยู่
พูดถึงใครเนี่ย
นั่นแหละเราก็จะเห็นพี่มิตรอะอยู่ใน TikTok อะบ่อยมาก ทีนี้พอเรานึกถึงโซเชียลนึกถึง TikTok วันนี้เราอยากจะลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราพี่แนทมาเรียน TikTok กับพี่มิตรจะเป็นยังไง
ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันแต่แน่นอนว่าจะใช้เครื่องนี้ Samsung Galaxy A42 5G ที่เขาบอกว่ารองรับ 5G นี่เราใช้เครือข่ายของ AIS ที่มีประสิทธิภาพ
ใช่เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเร็วแรงขนาดไหน
ถูกต้องและอีกอย่างเขาบอกว่าแบตอึดมากเดี๋ยวเราเล่นเกมกันก่อนเลย
อ่ะมีเกมมานำเหนอไหม
มีครับช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลย Wild Rift ครับ
เรื่องนี้เคยเล่นไหมครับพี่
เคยอยู่ครับจับอยู่
เพราะวันนี้พี่ต้องแบกพวกผมนะ
จริง ๆ แล้วตามสคริปต์พี่ต้องแบบเฮ้ยมาเลยเดี๋ยวกูแบกเอง
ถูกต้อง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันนี้พี่แบกเอง
แจวไว้ก่อนปากแจวไว้ก่อน
มาเรามาตั้งตี้กันดีกว่า
เมื่อกี้เราดาวน์โหลดเกมมาเรียบร้อยครับโหเร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก
เดียวเสร็จเลย
อึดใจเดียวเนี่ยเข้า
5G อ่ะ
5G 5G
เดี๋ยวจะเข้าไปที่โหมดปกติแล้วกัน PVP นะหรือจะเป็น Co-op versus AI
AI มันคอมมาเลยโอ้ไม่เอาง่ายไป
ง่ายไป
เจอคนเลย
เจอคนดีกว่า
เจอของจริงเลย
งั้นผมจะเริ่มค้นหาห้องแข่ง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเกมมาแล้วพี่มิตรเลือกตัวที่พี่มิตรชอบ
นี่อะไรหน้าเหมือนกูเลย
มีเดี๋ยวพี่
บิทแคร็กเนี่ยเป็นตัวที่
อันนี้เหรอที่พี่บอกว่าหน้าเหมือนพี่
ตัวอะไรน่ารักกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าป่าแล้วจะคอยวิ่งไปเช็ค
แล้วใครไปตรงกลาง
ไม่มีอะตอนนี้
ไม่ต้องมี
เฮ้ยมาแล้ว
ไปเลยครับ เดินไปพี่ไป
รอกูด้วย เดี๋ยวนี้กูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมไปเกาะเบาะดีกว่า สีแดง monster พี่วิ่งไปหาเพื่อนเพื่อนเขียวๆอ่ะเนี่ยพี่ช่วยคนช่วยเพื่อนนะกด skill แล้วใส่สีแดงนี่ศัตรูพี่สีเขียวพวกเรา
เดี๋ยว
ไปไกล
กลับมาหาผม
ไป
ไอ้อิดยังอยู่ปะวะ
เกาะป้อมไว้พี่นี่ป้อมเราป้อมเราเก่ง
standby นะพี่นะถ้าพี่พร้อมแล้วแล้วก็
คุยอะไร
คุยพี่เอง
นิดเดียวนิดเดียว
มึงตีเพื่อนกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โห
ตีกูแล้ว
ไอ้ผมว่าพี่ก็เล่นเป็นละได้แล้ว
เริ่มมัน
เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว
ลื่นมากเลยนะ
ลื่น
เล่นสบายเลย
เฮ้ยเดียวกันทำไมมายิงกูอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
นิดเดียวนิดเดียว
ตัวก็เล็กสุดกระจอก
โอ้ยปอมยิง
โอ้ยโดนเก่งโดนเก่งโดนเก่งไอ้ยี่
มันเลือดเหลือเยอะปะ
มันเลือดเหลือแค่2มิลลิเมตร
เอา2มิลลิเมตรเอา2มิลลิเมตร2มิลลิเมตรเก็บสวยให้อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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 
อุ้ย
อะไรอะไร
พี่ตีแล้วพี่หนี
มาผมมาแล้วผมมาไม่ทัน
อะไรฮุกไม่โดนฮุกไม่โดนเฮ้ยข้างมาเฮ้ยข้างมาเฮ้ยโดนโอ้โดนขาป้อมเรียบร้อยตาย อ่ะ ไม่รู้สึกเสียใจอะไรหรอก
มาแล้วพี่จอร์ดพี่จอร์ดมาแล้ว
กูมาแล้ว
สวยพี่จอร์ด
กับฟันปลังปั๊มปี้
สวย
จังหวะตะกี้ถ้าไม่ได้ Samsung Galaxy A12 5G ได้
อุ้ยนี่
แม่พูดขนาดนี้ลูกค้าเป็นตักตายเลย
ต่อไปเขาก็จ้างแต่พี่ไม่จ้างผม
มาพี่แปะมา
มาเอามาเอาข้างล่างหน่อยดิใช่แล้วตรงกลาง
ใช่อยู่แล้ว
ใส่
โอ้ยอย่าไปหาจังเลย
เปิดไมค์ไงวะ
พี่แปะแล้ว
มาแล้ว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 
แล้วพี่แปะแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พี่แปะเอ้ย
วิ่งมาแล้วเอามันตัวกลางเร็ว
แล้วก็ตายแล้ว
เอาแล้วก็ไม่บอกแต่แรกเรียบร้อยเจอบอก
กูว่าเราคิดแผนใหม่ดีกว่า
ใช่
5 คนอยู่ที่เดียวกัน
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
always all
ออเซนอเซน
นี่ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยนี่ไง
ไปกลางไปกลางทุกคนไปตรงกลางมันไม่ตามหมดแล้วเพื่อนใส่
ขีปนาวุธไปโอ้โหตัดกลางระหว่างมันกับเรา
นี่แหละ
ได้อยู่แล้ว
ต้องการเข้าช้าไปหน่อย
โอ้ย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 เจ็บไปทั้งหัวใจ
กลับบ้าน
ตายแล้วครับ
ผมว่าเราจะร้องแล้วนะพี่แล้วพี่ไม่บอกเขาไหมว่า
GG
พอได้แล้วครับ
โอ้ยนิดเดียว
ฝั่งนู้นเขาจะมาจบบ้านเราแล้วเพื่อนกู
แตกแล้ว
ค่อยๆแตกไป
แต่แตกแล้ว
สูสีสูสี
สูสี
สูสีจริงๆนะป้อมเขาก็แตกไปเยอะ
ครับ
เลือดป้อมเขาแตกไปเยอะ
แต่ไม่แตกเลย
เข้าสู่ชั่วโมงการเรียน TikTok ผมนี่ไม่เคยเรียนเลยมีแต่เมียบังคับให้ทำช่วงโควิดแรกๆอ่ะจะมีแบบ challenge แบบปิดไฟเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่อันนี้คือเกิดจาก TikTok ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคพอเรารู้ว่าพี่คือผู้เชี่ยวชาญอ่ะเสาเอก TikTok ประเทศไทยอ่ะพี่ช่วยสอนผมหน่อยวะ
เสาหลักโคตรกดดันเลยไม่กล้าทำอะไรผิดเลยเนี่ย
ผมพี่ไม่ต้องกดดันหรอกครับพี่ตะกี้เขาบอกว่าผมเป็นเสาหลักเกมเมอร์ตายไปตายหมดเลย
TikTok เปิดมาหน้าแรกก็จะมีสำหรับคุณอันนี้คือ new feed ปัดไปก็จะเป็นคลิปแต่ที่เราสนใจที่เราติ๊กไว้ตอนสมัครอ่ะ
อ๋อว่าแบบ
สนใจอะไรบ้าง
หมวดหมู่ไหนที่เราแบบติ๊กเลือกไว้
ใช่สมมติเราชอบช่องคนนี้ปุ๊บเรากด follow ปุ่มบวกปุ๊บก็จะ follow
มันกด follow ได้ง่ายอย่างนี้นี่เอง
ใช่
โอเคผมเริ่มเห็น
ก็ปัดไปอ่ะพี่ตั๊กบริบูรณ์ Follow เขา พอกด follow ปุ๊บเราเข้าไปที่หน้าที่กำลังติดตามก็จะเป็นเฉพาะคนที่เรา follow เราเลือกได้
อ๋อ
คลิปพี่หล่อ
เฮ้ยนี่นี่นี่เลยอ่ะ
คนหล่อคนหล่อด้วยดิ
กดไลค์กดไลค์
ไม่เหมือนกัน
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์กดไลค์ตัวเอง
ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าดูว่ามี challenge อะไรบ้าง
อ๋อก็คือที่กำลัง on trend อยู่ตอนนี้ แบบแฮชแท็กที่กำลัง on trend หรือว่าเพลงที่กำลัง on trend อยู่ในระบบ
ใช่น้องชื่ออะไรจ้า ส่วนอันเนี้ยคือกล่อง inbox กับ notification เหมือน Facebook
เวลาคน DM หาเรา
ใช่ถ้า DM ก็ใช้ตรงนี้เหมือนปีที่แล้วพี่ล่ำซ้ำ
เฮ้ย มันล่ำซ้ำได้ยังไงอ่ะ
เพราะลูกค้าเข้ามาทางนี้
อ๋อ
เอาเลยไหมอยากลองเล่นแล้ว
สักอันหนึ่งนะพี่นะ
อันนี้นะเป็นหน้าที่ใช่ไหม
ไฟหน้ารถมึงเนี่ย
อันเนี้ยดัง
ไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
อันนี้คือวิธีทำคืออะไรพี่จะสอนคือพี่ไม่ได้ใช้เสียงของพี่นี่โปรไฟล์เราใช่ไหมไอ้ข้างบนเนี่ยแต่ตรงเนี้ยไม่ได้รูปเรา
ข้างขวาล่างเนี่ย
ใช่ขวาล่างนี่คือเสียง original คือมาจากช่องนี้
คนบนเนี่ยผมขอเรียกเขาว่า creator เลยกันคือเขาสร้างเสียงนี้ออกมาแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาหยิบเสียงตรงนี้ไปใช้แล้วอันนี้คือหน้ารวมอินฟลูเอนเซอร์
ใช่
โอเคผมเข้าใจแล้ว
แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มคลิปเข้าไปมันจะหมดตัวนี้เลือกวินาทีได้ว่าจะเอากี่วิมันมีแบบ15วิเราเลือกที่60ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันซ้ายล่าง sticker effect ก็เหมือนกับสติ๊กเกอร์ทั่วไป
เป็นฟิลเตอร์
ใช่ไหมครับ
ใช่นี่เราก็กดฟังก่อนว่าเขาพูดอะไร
ไฟหน้ารถมึงเนี่ยจะเปิดสูงไปไหนเนี่ยโอ๊ยไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
คือเราต้องทำให้เป๊ะให้ได้ด้วยบทนี้สิ่งที่ทำให้ผมตาสว่างได้นั่นก็คือไฟหน้ารถมึงเนี่ยโอ้โหอีมึงจะสว่างไปไหน
เดี๋ยว
โอ้โหใครอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่คุ้นเลยนะ
น่าจะคนละอันเนี่ยกูฟังเลย
แล้วเราก็ทำทุกคนก็มาจอข้างหลังพี่
ครับผม
สิ่งที่ทำให้ผมตาสว่างได้ นั่นก็คือ ไฟหน้ารถมึงเนี่ยจะเปิดสูงไปไหนเนี่ยโอ๊ยไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
นี่อะไรเงี้ย
ไม่ง่ายนะ
สิ่งที่ทำให้ผมตาสว่างได้ นั่นก็คือ ไฟหน้ารถมึงเนี่ยจะเปิดสูงไปไหนเนี่ยโอ๊ยไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
ทีนี้อันนี้คือหน้าที่อัดใช่ไหมมันยังอัดได้อีกแต่ถ้าเราไม่อัดอีกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราผ่านแล้วก็กดถูกปุ๊บมันจะมาหน้าที่2อันนี้คือหน้า setting
อ๋อเหมือนใส่เทคใส่อะไรเข้าไปได้
ส่วนเสียงเราเอาเพลงใส่ซ้อนเข้าไปอีกก็ได้
นี่คือผ่านแล้วครับ
พุ่งกับบอกผ่าน
เรียว
คือเสน่ห์ของ TikTok มันง่ายๆอย่างนี้เลยปรับแต่งอันนี้คือ
อ๋อมันตัดต่อนิดนึง trim หน้า trim หลังบางคนมาแบบมีหน้าองค์กำลังจะลงอ่ะ กดอัดแล้วองค์กำลังจะลง trim ข้างหน้าออก
อันนี้มันใช้ในเคสที่แบบว่าสมมติหน้านี้เรากดอัดแล้ว pause กดอัดแล้ว pause แล้วมันจะกลายเป็นคลิปหลายหลายช็อต
ครับ
แล้วไอตัว adjust เมื่อกี้
มันจะเลือกได้
มันจะเลือกได้ว่า
อ๋อมันจะ trim หน้าหลังได้หมดเลย
ใช่
อ๋อก็คือมันตัดต่อได้ในตัว
เลย cutting ได้เลยนี่ก็ฟอนต์อันนี้ นี่ก็ฟอนต์นะครับ
ถ้าเป็นผมตอนนี้ผมจะพิมพ์ว่า AIS Samsung Galaxy
เฮ้ย โอ้โหเราได้ไงคนเดียวเราคนเดียว จ้างเขาคนเดียวแน่นอน
จะทำให้พี่เนตตี้ล่ำต่
<laughs>
นี่คือคลิปแล้วเราก็กด
เลือกฟอนต์ได้ตกแต่งได้เปลี่ยนสี
ปึ๊บแล้วยังไม่พอตรงสื่อเนี่ยที่สำคัญที่สุดที่หลายคน
เข้าถังขยะไปแล้วดิ
แล้วเราแตะที่ฟอนต์นี้สำคัญมากครับคือกำหนดระยะเวลานี่ เราจะให้มันกระพริบ
อ๋อมันขึ้นนานเท่าไหร่
ใช่อันนี้คนหลายคนแบบไม่รู้แล้วทำยังไม่เป็นถัดไปโป๊ะมันก็จะขึ้นที่
เหมือนหน้ากำลังจะโพสของเรา
แคปชั่นอันนี้สำคัญคือแฮชแท็กติดกับอะไรเช่นมันจะมีแฮชแท็กนึงที่คนดูเยอะคือเก่งพูดกล้าแสดงเนี่ยอะไรเงี้ย
โอ้245 ล้านวิว
ใช่
245 ล้าน
แล้วเราก็ติดแฮชแท็กเข้าไปเลยส่วนเรื่องหน้าปกอันนี้ก็สำคัญเวลาคนเข้ามาดูหน้าบ้านเรา
thumbnail
ใช่ thumbnail อันนี้สำคัญมากอันนี้นี่
อ๋อมันจะขยับให้ด้วย
ใช่
ใส่เทคเฉพาะ thumbnail ได้
ใช่
โอ้ยอันนี้ผมปก
มันก็
ดูน่า
บันทึก
สนใจขึ้นมา
บันทึกแบบว่า
อ๋อ save draft ไว้ก่อน
save draft ไว้ก่อนนี่เราเข้าที่โปรไฟล์ของเรา
มันก็จะมีขึ้นอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าคลิปไหนที่เราแบบเราชอบมากๆเราก็ไม่อยากแค่กดไลค์เราก็กดค้างไว้เพิ่มในรายการโปรดปึ๊บ
save
ใช่มันก็จะเป็นเข้ามาที่รายการโปรดตัวนี้
คือบางคนเขาก็จะแบบเฮ้ยกดไลค์เนี่ยเป็นเหมือนกับการ interact ระหว่างเพื่อนแต่กด save เนี่ยคือเราชอบ
อยากดูอีก
ใช่หรือบางทีก็ไปใช้กับพวก product เนาะแบบเฮ้ยของในฝัน wish list อะไรแบบนี้ก็กด save ไว้
แล้วเดี๋ยวนี้ TikTok มันมีพวก tutorial สอนนู่นนี่เยอะด้วยนะ
ใช่
ใช่ไป save ไปได้
ระบบมันเพียบพร้อมมากเลย
เล่นง่ายแล้วก็มี detail เยอะ
ขออีกสักหนึ่ง scene
ขออีกสักหนึ่ง scene เราเข้าไปที่คนเดิม
feel แฟนช่วงแรกแฟนจ๋าเขาอยากกินกาแฟสดนะครับ
ได้เลยค่ะบูบี
ช่วงแรกคือแฟนช่วยแรก
แฟนจ๋าฉันอยากกินกาแฟสดนะครับ
โอเคพี่จะพูด feel แฟนช่วยแรกแล้วพี่จะ cut
พี่เป็น host พี่เป็นคนบอกตอนเปิดให้พี่แปะพี่แปะเป็นผู้ชายพี่เป็นผู้ชายพี่เนตตี้พี่เนตตี้
feel แฟนช่วงแรก
นะ
มี transition เข้า
แล้วพอเช็ค
feel แฟนช่วงแรก
เราก็ย้อนกลับไปมันก็จะขึ้นว่า
save ไปแล้วนิดนึง
ใช่ใช่
อันนี้พี่แปะอันนี้พี่แปะ
แฟนจ๋าเขาอยากกินกาแฟสดนะครับ
โอ้ยพอดีเลย
ขอเค้กขอเค้กครับขอเค้กครับ
โอ้ยพุ่งกับสั่งพุ่งกับสั่ง
ขอเค้กครับ
นี่หน้าคนแก่ไปไหน
เอาดูหนุ่มดีแล้วพี่
นี่
แฟนจ๋าเขาอยากกินกาแฟสดนะครับ
ได้ไหม
feel แฟนช่วงแรกแฟนจ๋าเขาอยากกินกาแฟสดนะครับ
ได้อยู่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 
ก็บทต่อไป
ได้เลยค่ะบูบีรอขอแป๊บนึงนะ
ไหนรวมครับพี่รวม
feel แฟนช่วงแรกๆแฟนจ๋าเขาอยากกินกาแฟสดนะครับ
ได้เลยค่ะ baby รอเขาแป๊บนึงนะ
ที่สำคัญก็คือเอฟเฟกต์อันนี้คือเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ทั้งหมดเหรอพี่
เอฟเฟกต์ทั้งหมดคือสมมติว่า อย่างนี้
อ๋อคือมันใส่โดยการกดค้างแล้วก็มันเลือกว่าจะใส่เยอะเท่าไหร่
ใช่
feel แฟนช่วงแรกๆแฟน
แล้วตอน cut เราก็ใส่เอฟเฟกต์อื่นใช่ไหมพี่
ถ้าลบแล้วก็ลบนี่เอาเป็น shake
feel แฟนช่วงแรก
ก็จะแบบเนียนๆหน่อย
ใช่หรือถ้าอันนี้มันเป็น visual เหมือนเดิมเรื่องปก
เรียบร้อย เรียบร้อยก็ขึ้นปกด้วย
ก็อันนี้มันก็จะเขียนว่าเวลาอัปโหลดอ่ะมันจะบันทึกไปในเครื่องอัตโนมัติไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องให้บันทึกเราก็เอาออก
ก็จะเป็นคลิปเผื่อว่าเราจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นต่อได้
แนะนำ
งั้นก็ save เลยพี่
แล้วก็บันทึกจากล่าง
โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นโอ้แต่ที่ผมดูคือแบบว่ามันมี detail เยอะมากเลยนะมันเริ่มจากพวกแบบใช้ transition มือถืออะไอพวกรายละเอียดพวกนี้สนุกเนาะแบบแต่ละ cut ปุ๊บเราถ้าเราเก่งพอเราถ่ายปุ๊บเราส่ง transition ด้วยมือไปเลยอะออร์แกนิกเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แบบ pan เร็วๆฟึ๊บ
ใช่ใช่ใช่แล้วพออีก cut หนึ่งเราก็ปุ๊บกลับมาแล้วก็เล่นต่อ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เรา Wild Rift ไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเล่น TikTok เสร็จครั้งนี้เราจะชวนมาทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยปกติพวกเราทำกันบ้างชวนมาเล่นชาเย็นพี่น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วผมให้เกียรติพี่เป็นคนใบ้ก่อนเลย
พี่มิตรก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวตามต่อไปพี่แนท
ครับ
หมวดหมู่อะไร
เรื่องหมวด
พี่มิตรถนัดหมวดไหนพี่
หมวดแวน
ไม่ใช่
โอ้โห ไหนเดี๋ยวผมช่วยดูว่ามันใช้พี่เอา
อะไรที่มันสนุกสนุกครับพวกเรา
มีอาหารไทยฟาสต์ฟู้ดเนี่ย
อาหารไทยนะ
อาหารไทย นี่พี่นี่
อะไรเนี่ยอะไร
ผมเหมือนสัตว์ผมเหมือนสัตว์ผมเหมือนสัตว์นี่
สัตว์ขน
ไม่ใช่ส่วนนี้เขาเรียกอะไรส่วนนี้ไม่ใช่
อูด
จานหมูขาหมู
มีข้าวขาหมู
อะไรจานเดียว
คนไทย
อาหารจานเดียวอะไร
ไม่พูดทีละคนดีกว่า
อะไรขาหมูอาหารจานเดียว
กะเพราขาหมู
ไม่ใช่กิน advance จังวะมีผักดองมีผักดองฮัลโหล
ขาหมู
โอเค
โอ้นี่พี่คล้ายๆสะพ้ายคล้ายๆสะพ้าย
คล้ายๆกับลูก
เลย
ใช่อีสาน
ส้มตำ
มีคำว่าส้มตำ
ส้มตำปลา
มีคำว่าส้มตำ
ปูปลาร้า
โอ้ยพี่เดี๋ยวโอเค
แม่กอง
แม่กองข้าวหลาม
อะไรนี่แม่กอง
อยู่ในทะเลอยู่ในทะเล
ปูเรื่องแม่กอง
ไปได้
นั่งออกก่อนนั่งออก
หักเลยแม่น่า
พี่เอาคอนเทนต์น่ะ
ของกิน
อยู่ในแข่งอยู่ในแข่ง
สัตว์ทะเลสัตว์ทะเลแม่กอง
คอหัก
เลขสอง
สาม
เลขสอง
จะต่อทำไมเลขสองภาษาอังกฤษ
ปลาทู
พี่เอาปลาทู
แต่ว่า
มีกะปิปลาทู
ปลาทูแล้ว
ปลาทูมีกะปิ
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำน้ำเดือด
น้ำเดือดใส่ปลาทูลงไปเขาเรียก
ต้มปลาทู
ปลาทูต้ม
ปลาทูต้มแล้วต้มรสชาติไม่หวานไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว
ต้มเค็ม
อะไรเผ็ดเวลาเผ็ดใส่อะไร
สีเขาสวยได้
ผงชูรส
นี่ร้านอาหารตามสั่งพี่กินไข่ดาวพี่ใส่อะไรลงไป
ใส่น้ำปลาซอสแม็กกี้
มีคำว่ามันน้ำปลามีคำว่าน้ำปลาแบบเผ็ดแบบเผ็ดแบบเผ็ดน้ำปลาแบบเผ็ด
น้ำปลาแบบเผ็ดใส่วาซาบิ น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลาแล้วกันพริกเอาพริกน้ำปลาไว้
น้ำปลา
หมดเวลา ไอ้น้ำปลาวาซาบิ
แต่พริกน้ำปลาเนี่ยจริงๆมันถือว่าได้แหละแต่ว่า
ได้
ติ๊กลงไปนั้นเท่ากับว่าได้5คะแนน
5 คะแนน
เรียนตีมาตี
มาครับ
อาชีพไหม
อาชีพ
อาชีพ
อาชีพ ผสมยาพี่ผสมยา
นักเคมี
โอ้ ถูกเลยถูกเลย
ใส่หัวร้อนใส่หัวร้อน
อยู่ในศาล
หัวร้อนหัวร้อน
อยู่ในศาลพี่
เว
อะไรวะ
โอ้
ทำไมคิดไม่ออก
สังโก
ไอ้บ้า
นั่งบนบัลลังก์เลยพี่อยู่ในศาล
35 บาทนะเริ่มต้น35 บาทเลย
พนักงานขับรถ
ไอ้น้องพี่ไม่ไปพี่ไม่ไป
บาทพี่35 ขับรถแท็กซี่
ไป
โอ้โห
เวลาพี่เบื่ออะไรสักอย่างหนึ่งพี่จะพูดว่าแม่ง
แม่ง
ไม่ใช่
ช่าง
อะไรช่างอะไรช่างอะไร
ช่างเลื่อยช่างไม้
เลื่อย
วาดตึกพี่วาดตึก
ออกแบบตึก
สถาปนิก
โอ้โห
ข้ามข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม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 
โอเค
โอ้ยนับเงินทั้งวันเลย
ตัวเลขตัวเลขตัวเลข
เมีย
ไม่ใช่เมีย
ตัวเลขตัวเลข
เมีย
พนักงานบัญชี
มีคำว่าบัญชีแต่ว่าชื่ออาชีพมัน
ตรวจสอบบัญชี
ไม่ได้
พยางค์เดียวเลยสั้นๆเลย
เวลาพี่ไป KFC มันจะมีไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็อะไรเก็ต
มันบด
อะไรเก็ตอะไรเก็ต
ไก่ทอดเฟรนช์ฟราย
เป็นชิ้นๆพวกนี้พี่
เช็คบัญชี
ไม่ใช่
เป็นชิ้น
อะไรเก็ต
เรียกว่าอะไร
นักเก็ตนะเช็คบัญชี
นักบัญชีพี่มันหาทางไปไม่ถูก
โอ้ยเลยพี่ได้6 คะแนน
ไม่ได้นับเงินเก่งๆนับเงินเก่งๆ
เมีย
อาชีพเมีย
เอ้าเมียเก็บเงินเก่งทุกคน
ใช่
ได้มาปุ๊บขอดูก่อนนักตรวจสอบบัญชีตัวจริงเลย
ใช่
โอ้โห
หลังจากที่เราเล่นกิจกรรมมาทั้งหมดวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเล่นเกมกันนะ
ครับผม
เล่น TikTok กันแล้วก็เล่นชาเย็นแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายถ่ายรูปดูของดูคลิปมาทั้งวันเลยเนี่ยแบตยังเหลืออยู่เลย
อันนี้คือแบตอึดจริง
ใช่
เขาบอกว่า 5,000 มิลลิแอมนี่คือของจริงเลยนะ
แบตเตอรี่แท้งเลย
แบตเตอรี่แท้ง
แบตเตอรี่แท้ง
ใช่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 
อีกอย่างหนึงคือเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ดีมาก
แรงเป็นยังไงบ้างพี่สองคนวันนี้ 5G
คุณสมบัติถ้าพูดออกมามันสั้นไงลื่นแรงเร็วไม่กระตุกแต่ถ้าเป็นประโยชน์มันยาว
พี่ผมไปต่อยากเลย แต่วันนี้ได้ลองจับดูแล้ว
ครับ
กราฟิกดีมาก แบบคือ 60 frame rate นี่ smooth มาก
ใช่
คือกับราคาที่พอผมแอบรู้มาหลังไมค์ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็น entry นี่คือ 11,990 บาท
12,000มีทอน
ใช่แล้ว12,000มีทอน
แล้วแบตมันอยู่นานด้วยจริงๆอ่ะเหมาะคนเล่นเกมเลยอันเนี้ยเหมาะมากเหมาะ
ใช่
ได้ 5G แบตอึดเร็วแรงลื่นทุกอย่างเวลาสเปคนี่แบบว่าเบิ่มๆที่สุดแล้ว
เบิ่มแล้วนะ
เวลาอัปเดต patch นี่สบายเลย
ใช่พี่
ปื๊ดรอแป๊บเดียวนานไม่รอ
ไม่ใช่
รอแป๊บเดียวไม่นาน พี่อ่ะพี่ทำให้ผมต้องแบบเร่งเครื่องไง ผมก็ดับ
สเปคคร่าวๆนะครับ Snapdragon 750G เล่นลื่นเร็วแรงไม่กระตุกอย่างแน่นอน แรม8 กิกครับ ลื่นไหลเปิดแอปเนี่ยได้ 47 แอปแบบสบายๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ standby 27 ชั่วโมง รองรับเครือข่าย 5G ไม่ต้องง้อรุ่นพี่เรือธงเลย ยิ่งถ้าใช้บนเครือข่ายคุณภาพอย่าง AIS5G เร็วแรงส่งไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์หนักๆ ก็ไม่ต้องกลัวครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซลปลดล็อกง่ายสะดวกเร็วกว่าเดิมครับ ด้วยสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ สแกนหน้าได้ รองรับ Dolby Atmos สมาร์ทโฟน 5G ที่เร็วแรงในราคาที่จับต้องได้ เริ่มต้นเพียง 5,990 บาท วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมเรียนเชิญมาเจอกันใหม่ หรือไม่เดี๋ยวเราก็ไปหาพี่
ใช่ใช่มาบ้านเราบ้าง
ได้เลยขอบคุณมากครับพี่วันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันนะครับทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขครับ Have a good day นะ บ๊ายบายนะ
Sleeper Premiere Twitch RUBSARB.